มื้อนี้พาพี่พาน้องมายามต่งจ้า
ระวังตกเด้อ
ไปไหน ให้แม่ไปนี่เหรอ
ให้อยู่หั่นก็ได้
อุ้ย ดิ้นดุกดักดุกดักล่ะจ้ะพี่น้อง อุ้ย แต่สะออนบ่จ้า
คืนฝนตกเด้
มื้อคืนฝนตกเนาะ อันปลาเพิ่นก็เลยลง เริ่มลงแล้วจ้าเนี่ย เพิ่นเริ่มลงเนาะจ้า อุ้ย แต่สะออนเนาะจ้า เพิ่นเฮาก็เริ่มลงจ้า ปลา
แฮงแดดแฮงลงหลาย
รอเบิ่งมื้อนี้สิลงเบิดมื้อจ้า ถ้าน้ำแห้งแบบนี้ เบิ่งนี่จ้า ปลาเริ่มลงแล้วจ้าพี่น้อง จักหน่อยก็สิได้กินแล้วจ้า ได้ล่ะ โอเค
ไปตักเอา
รอบแรกก็สิแม่นหอยกับปลาเนาะจ้า ผสมกัน ในรอบแรกหอยเพิ่นก็สิลงแต่มื้อคืนจ้า รอบสองมานี่ล่ะจ้า จั่งมาเอาปลาเนาะจ้า ก็สิมีแต่ปลาอ้อยต้อยเลยจ้า หอยก็สิบ่มีผสมนะจ้า ได้ขึ้นมาแล้วแม่ก็มานั่งเก็บเลือกออกจ้า เลือกขี้เหงื่อเพิ่นออกเนาะจ้า ก็คือมื้อนี้ก็สิได้เมนูหมกอันปลาซิวนี่ล่ะจ้า สะออนคักจ้า มื้อนี้บ่เอาบักหอยเลยจ้า ได้เรียบร้อยแล้วก็อันไปเบิ่งอีกจ้า ไปเบิ่งรอบสอง ไปแต่งต่งแล้วก็กลับจ้า